สวัสดีเพื่อนวันนี้เราขับรถมาแถวบางขุนเทียน แล้วบังเอิญเรามาเห็นร้านนี้จ้า คนเยอะมากนะคะ ชื่อว่า Beachy เราก็เลยแบบ เอ๊ะ ไหนลองมาดูซินะคะ พอเข้ามาปุ๊บ คือบรรยากาศข้างในเหมือนอยู่ทะเลเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนในร้านของเขาที่จะมีดนตรีสดนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนนอกที่เอ่อก็จะมีการทำเป็นซุ้มให้นั่งอะไรอย่างงี้เนาะ มาเริ่มสั่งอาหารเลยจ้า อาหารก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ ก็จะ feel แบบเหมือนร้านอาหารกึ่งคาเฟ่อะไรประมาณนี้อ่ะนั่งรออาหาร อาหารมาแล้วจ้า จะบอกว่าแบบจานใหญ่มากนะคะทุกคนให้สั่งแบบพอดีนะ ลองสั่งมาก่อน เหมียวก็ไม่รู้ว่าเมนูอื่นมันจะได้เยอะแบบนี้ไหม อันนี้เหมียวก็สั่งไปทั้งหมดสามอย่างนะคะ ก็แน่นเลย กินไม่หมดด้วยต้องห่อกลับบ้านนะจ๊ะ นี่ปูนิ่มอันเนี้ยปูนิ่มผัดผงกะหรี่สั่งเลยนะ แล้วก็หอยเนี่ยหอยแมงภู่ก็ดี อันนี้จะเป็นน้ำพริกไข่ปูนะคะ เห็นป้าตัวหอยเนี่ยใหญ่มาก นี่โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายหกเลย เนี่ยแบบทุกอย่างมันเน้นใหญ่มากนี่มีคนเสียดายนะคะ ก็ตักชีสกินแม่งเลย เป็นไงล่ะ เออพ่นไฟไปสิอ่ะต่อมานะคะ ขนมหวานขนมหวานก็มีให้เลือกเยอะมากเลย อันนี้เหมียวก็ลองเลือกเป็นไอศครีมชาเขียวมานะคะอ่ะแล้วก็มีชีสเค้กมาต่อด้วยปั่นเป็ด คือเขามีทั้งปั่นเป็ดเรือคายักอะไรแบบมีให้ activity ให้เพียบเลยนะคะทุกคน นี่ปั่นเป็ดชมวิวเป็นไงอุ้ย sweet จ้ะปั่นไปปั่นมาคือเมื่อยแล้วแหละจ้ะแค่อยากได้รูปกับวิดีโอแค่นั้นเลยอ่ะก็ใช้แรงงานคนอื่นไปเลยนะจ๊ะนี่มานี่เขามีหลากหลายโซนนะคะ ลองเลือกนั่งกันได้เลย เสร็จแล้วก็คือได้แผลกันมาคนละหนึ่งแผลจ้า